ถ้าชื่อภาษาพระเรียกสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อม ทุกอย่างเลย ในการเคลื่อนไหวเราทั้งหมด แต่นั่นมันเป็นคือมันเป็นการฝึกทางกายานุปัสสนา ทีนี้สัมปชัญญะในทางเวทนาจิตและก็ธรรมเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ทางกายแล้วนะ มันเป็นการที่ว่า เออ เรารู้ตัวว่าเรากำลังเพลินเนี่ย เรารู้ตัวว่าเรากำลังโกรธอยู่ เรากำลังจะโกรธเนี่ย เรารู้ตัวว่า เรากำลังเจ็บ เรากำลังหิว เรากำลังปวดเรากำลังสุขอยู่เรารู้ตัวว่า เราได้ยินเสียงเกิดขึ้นและดับไป อันนี้มันก็ยากขึ้นแล้วนะมันมันก็ไม่ใช่ทางกายทีเดียวนะมันก็เป็นทางทางนามธรรมด้วยนะ พวกนี้มันจะทำให้ตื่นยิ่งตัวนามธรรมยิ่งตัวจะทำให้ตื่นมากคือทุกครั้งที่ว่าเราสังเกตเห็นจิตเราเผลอไปคิด แล้ว เรารู้สึกได้ว่ามันมันมีการไหวไปของจิตนะแล้ว ไอ้ตัวสติสัมปชัญญะแล้วมันปุ๊บ ตื่นขึ้นไง นั่นแหละสัมปชัญญะ สัมปชัญญะแก้ความหลง ความหลงมันเกิดมาจากไหนมันเกิดมาจากใจเรา ตัวสัมปชัญญะก็คือตัวนามธรรมนั่นแหละ ที่ไปรู้อาการของนาม ของใจเรา ทำให้เราตื่นขึ้นมา เขาก็จะสอนไงครูบาอาจารย์ท่านก็จะสอนว่า ให้ตื่นเป็นผู้ตื่นพระพุทธเจ้าจะมีคำหนึ่งว่าเป็นพุทธะเนี่ยเป็นผู้ตื่น ตื่นนี่มันเป็นชั่วขณะมันเป็นแบบ มันมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มัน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 ตื่นขึ้นมาจาก การกระทบอารมณ์มันจะตื่นแป๊บปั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 ๊บเงี้ยมันแต่มันมันเป็นการฝึกซ้ำๆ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 เป็นการสังเกตซ้ำๆไอ้ตัวตื่นมันจะค่อยทรงตัวทีนี้ มันจะเป็นตัวแก้ความหลง โดยตรงนะตัวโมหะหรือตัวอวิชชา โดยตรงนะอย่างที่อาตมาพูดบอกว่าไอ้ความเหงามันเกิดได้ยังไงนะนั่นแหละคือตัวสัมปชัญญะนะ เพราะว่าต้องสังเกตนู่นนะต้องสังเกตแสงสว่างความมืดความสว่างความเย็นของอากาศความอะไรสภาพแวดล้อมที่มันปรากฏแล้วก็สังเกตถึงใจเราที่มัน ไปกำลังหมายมั่นนึกถึงอารมณ์นั้น แล้วมันก็เพลินอารมณ์แล้วมันปรุงอารมณ์แล้วมันทำให้ความเศร้าเกิดจริงๆมันมีกระบวนการตั้งเยอะนะแต่นั่นคือการสังเกตมาด้วยว่าอ๋อมัน ตัวสัมปชัญญะมันทำให้เราตื่นขึ้นมาจากความเศร้าไง เออ มันก็หายไปความเศร้า ความเศร้ามันเกิดไม่ได้เพราะเรารู้ตัว